สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เราเอาเครื่องตัดหญ้าไปทำงานมาแล้วนะครับผู้ชม มาดูครับว่า เช็ค แผ่นคลัตช์นะครับว่า หน้าตาเขาเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าเราใช้งานไปแล้ว เราจะได้รู้ว่า แผ่นคลัตช์เขาเริ่มจะหมดหรือยังนะครับ แล้วก็ไปดูในสปริงคลัตช์ว่าเขาทำงาน เราจะได้ซ่อมแซมอะไรไหมนะครับคุณผู้ชม เราใช้งานมัน เป็นคลัตช์3สปริงจะหมดไวนะคุณผู้ชม ไปดูข้างในครับว่า คลัตช์เราใช้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาล้างคาร์บูเรเตอร์ด้วยนะครับ เช็คน็อตนะครับน็อตทุกตัวต้องเช็คนะคุณผู้ชม เพราะว่าน็อตมัน ชอบหายนะครับ มันหลุดหายเฉยเลยนะคุณผู้ชม ที่หน้างานนะครับ เดี๋ยวเรามา สำรวจกันครับ น็อตพวกนี้มันต้องหมั่นขันนะครับ เครื่องตัดหญ้ามันก็บอบบางนะคุณผู้ชม มันไม่เหมือนกับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับรถยนต์มอเตอร์ไซค์มันไม่จำเป็นที่จะต้องมาขันน็อตบ่อยๆนะแต่เจ้าตัวนี้ต้อง หมั่นขันแล้วก็หมั่นเอา จระบี นี่จระบีใส่ในหัวนี่นะครับ หัวนี่นะหัวตัดหญ้านะทำไมอย่างนั้น มันจะเป็นขี้เกลือเข้าไปล็อกนะครับ ทำให้ขันยากนะคุณผู้ชมเราต้องตรวจสอบแบบนี้นะคุณผู้ชม เครื่องพวกนี้มันจะลุย พวก ความชื้นนะครับ ความชื้นแล้วก็ ลุยพวก เศษฝุ่นเศษทรายนะครับ ยิ่งเป็นหน้าฝนก็เป็นเศษน้ำครับถ้าเป็นหน้าแล้งมันก็เศษทรายนะพวกนี้มันจะ ลุยพวกนี้แหละครับมันจะมีขี้เกลือเข้าไปติดอยู่ใน ไอ้น้ำมันจะระเหยเข้าไปติด น็อตพวกนี้ถ้าเป็นขี้เกลือแล้วก็นี่มันจะเวลาจะซ่อมแซมมันขันออกมา แทบจะไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชม ไปดูกันครับว่า แผ่นคลัตช์เราเป็นอย่างไรนะครับ นี่คุณผู้ชม ดูแผ่นคลัตช์ของเรานะครับ ดูหน้าตาแผ่นคลัตช์อย่างนี้นะสปริงแบบนี้นะคุณผู้ชมดูนี่นะ นี่นะ มันก็กินไปแล้วนะครับ 50% นะดูผู้ชมครับนี่ครับ เราก็ต้อง ทำความสะอาดนะครับคุณผู้ชม นี่ทำความสะอาด นี่ครับ นี่ครับทำความสะอาดแบบนี้นะคุณผู้ชม ขั้นตอนอย่างนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบ กลับเข้าไปก่อนจะประกอบกลับเข้าไปเราก็ นี่คุณผู้ชม มันมีจระบีแบบนี้เนี่ย ใส่กระป๋องเล็กๆไว้ครับถ้ามันหมดก็เติมเข้าไปนะครับกระป๋องเล็กๆแบบนี้นะคุณผู้ชม จิ้มเข้าไปนี่ครับ ใส่เข้าไปในรูนี้ก็ได้นะคุณผู้ชมนี่นะรูนี้นะง่ายดีเนี่ยนี่เข้าไปนี่ นี่ ใส่ไปตรงนี้ แย่เข้าไปรูนี้ นี่คุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อยเราก็เข้าไปเช็ค น็อตทุกตัวนะครับ คุณผู้ชม เนี่ยน็อตแบบนี้น็อตแบบนี้ทุกตัวนะครับเช็คน็อตทุกตัวทุกตัวว่ามันหลวมหรือเปล่านะนี่เห็นไหมครับคุณผู้ชม ผมขันเข้าอีกนะมันย้อนในเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหม นี่ขันเข้าเยอะเลยเนี่ยคุณผู้ชมดีนะที่ผมขันเข้านะมันตึงมือพอแล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้ได้ไหมตัวนี้มีไหม นี่คุณผู้ชมเห็นไหม มันคล้ายๆว่ามัน ไหลออกเองนะครับ นี่ ของพวกนี้นะครับมันจะเป็นอย่างนี้แหละ นี่คุณผู้ชมเห็นไหม ผมขันเข้าอีกเยอะแล้วนะครับดูมันกระเทือนเราใช้ไปมันกระเทือนนะครับมันออกนะ มันไม่เหมือนรถยนต์นะน็อตรถยนต์มันแน่นนะ รถมอเตอร์ไซค์มันแน่นนะครับไอ้พวกนี้ไม่ได้นะครับ มันเกลียวมันออกนะครับคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับความรู้เล็กๆน้อยๆในการทำความสะอาด คลัตช์แล้วมาดูคลัตช์ด้วยนะนี่จะคลัตช์มาเหลือ คลัตช์แบบนี้มันจะเหลืออยู่ 50% ครับใช้ได้อยู่นะ ก็หมั่นดูครับ จากคลัตช์นี้เสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นคลัตช์ นี่คลัตช์3สปริงนะ ต่อไป คลัตช์ตัวนี้หมดแล้วก็ไปเปลี่ยนคลัตช์2สปริงมันจะทนนะคุณผู้ชมสปริงมันใหญ่นะครับไอ้เจ้าตัวนี้สปริงมันเล็ก สปริงมันเล็กมันก็ไปตัดหญ้าได้อยู่ถ้าไปตัดกิ่งมกิ่งไม้ถ้าผมไม่มือเนี่ยไม่ผ่านนะครับไอ้ตัวนี้สปริงมันจะขาดนะ นี่ตัวมันเล็กนิดเดียวนะครับ สปริงมันจะขาดนี่สปริงนี่ครับมันจะขาดออกไปเลยนะครับ ไปใช้กับงานหนักๆไม่ได้นะฮะ ใช้ตัดหญ้าในพระได้อยู่ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ